อาคารรัฐสภาครับ อยู่กับคุณบุญญพรนาตาธนพัฒน์กับการอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติครับคุณผู้ชมชมบรรยากาศการอภิปรายเมื่อวานนี้ผมเล่าให้ฟังสั้นๆก่อนที่จะคุยกับคุณบุญญพรนะครับ เมื่อวานนี้การอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติครับ ตลอดทั้งวันเนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะคึกคักนะตอนแรกก็นึกว่าสภาจะล่มนะฮะเหมือนก่อนหน้านี้แต่ก็ไม่ล่มนะครับ หนึ่งคนที่เราสังเกตเห็นแล้วก็คุณผู้ชมสอบถามกันมาเยอะ คือสสหนึ่งเดียวของพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ลุกขึ้นประท้วงเมื่อวานนี้ประท้วง ตอนอภิปรายของสสพรรคเพื่อชาติ แล้วก็ประท้วงคุณเต้.มงคลกิตติ์ที่กล่าวหาท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่ามีการทุจริตนะวันนี้เรามาคุยกับคุณบุญญพรกันว่า
ท่านมงคลกิตติ์ครับมีท่านสมาชิกประท้วงครับ เชิญท่านสมาชิกประท้วงรายงานตัวด้วยนะครับ
กราบเรียนท่านประธานดิฉันบุญญาพรนาตาธนพัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติขณะนี้ผู้อภิปรายได้ใส่ร้ายป้ายสีท่านนายกรัฐมนตรีมาโดยตลอดค่ะคำว่าท่านทุจริตท่านทุจริตตรงไหนมีคำตัดสินมาจากว่าท่านทุจริต ใส่ร้ายป้ายสีท่านมาโดยตลอดค่ะขอถอนคำพูดคำว่าทุจริตเดี๋ยวนี้ค่ะ ท่านประธานคะ
นี่คือฉลาด แต่พอมี
ดิฉัน
ไปเก็บโน่นนี่คือโกง
ท่านประธานคะ
ครับ
ดูเหมือนจะเป็นฉลาดแกมโกง
ท่านประธานคะ
โอเคครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวนะครับมีผู้ประท้วง
ท่านประธานคะ
ครับ
ดิฉันขอประท้วงผู้อภิปรายดิฉันฟังหลายครั้งหลายหนแล้วค่ะใส่ร้ายป้ายสีผิดข้อบังคับข้อ 69 กับท่านนายกตลอดค่ะ ดิฉัน บุญญาพรนาตะธนพัฒน์สสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติดิฉัน นั่งอยู่ตรงนี้ได้ยินท่านอภิปรายหลายครั้งหลายหน พูดผิดข้อบังคับข้อ
ครับ
69 ใส่ร้ายป้ายสีค่ะ
ครับ พอแล้วครับเข้าใจครับเข้าใจครับ
ขอบคุณ
ผู้บริหารสิ้นคิด แต่ปี ที่ผ่านไปนะคะ ถามว่าภายใต้การนำของรัฐบาลชุดนี้ประชาชนได้อะไรบ้าง ดิฉันขอตอบตรงนี้ว่าประชาชนไม่ได้อะไร เศรษฐกิจตามหัวเมืองต่างๆ
ท่านประธานคะ
หากว่าท่านมีโอกาสได้เดินทางไปตามหัวเมืองนะคะแถบบ้านนอกเศรษฐกิจพัง
คะ ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงค่ะ
เดี๋ยวครับประท้วงอยู่มุมไหนครับนี่ โทษที
ท่านประธานคะ
ประท้วงเรื่องอะไรครับ
ดิฉันขอบังคับข้อบังคับที่69ค่ะใส่ร้ายป้ายสีว่า ท่านผู้บริหารคือท่านนายกสิ้นคิด ซึ่งจริงๆแล้วท่านนายกท่านบอกเสมอว่าให้จัดการให้เสร็จสิ้นให้เด็ดขาด เพราะว่า พูดจาใส่ร้ายเสียดสีท่านนายกอยู่ค่ะ
ครับเราถามถึงบรรยากาศเมื่อวานนี้หน่อยคุณบุญญพรเป็นสสมาตอนนี้
ค่ะ
น่าจะ
ประมาณปีเศษ
ปีเศษๆก็เข้าสภาอยู่แล้วแหละนะฮะเข้ามาประชุมแต่ว่าเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกที่หลายคนอาจจะเพิ่งได้เคยเห็นหน้าค่าตา
ค่ะ ค่ะ
ว่าเฮ้ยลุกขึ้นมาประท้วง
ค่ะ
ตอบโต้นะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เราเอาคนแรกก่อนประท้วงสสพรรคเพื่อชาติครับที่กล่าวหาพลเอกประยุทธ์ว่าเป็นคนสิ้นคิด
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่ฮะถือว่าเป็นการลุกขึ้นประท้วงครั้งแรกิเลย
ค ดรู้สึกว่าอะไรก็ท่านไม่ดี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 ท่านไม่ดีหมด พอมีคำว่าสิ้นคิดเรามีความรู้สึกว่า หนึ่งการพูดจาไม่สุภาพใส่ร้ายป้ายสี เราก็เลยประท้วงคำที่ว่าสิ้นคิดค่ะ ตอนนี้ก็ คือโกรธแทนท่านเพราะว่า ท่านเป็นคนที่เก่งค่ะเก่งแล้วก็มีความคิดที่ดีแต่ท่านไม่ใช่เป็นคนสิ้นคิดค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกไม่พอใจอย่างแรงนี่ค่ะคือเหตุผลหนึ่งค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อวานน้ำเสียงตื่นเต้นมาฮะเพราะว่าครั้ง
ที่ตื่นเต้นเพราะว่าเราเพิ่งครั้งแรกในการประท้วง
<laughs>
อภิปรายไม่ไว้วางใจอะไรอย่างนี้นะคะแต่ไม่มีการลงมติเราก็ไม่เคยทำหน้าที่นี้เราพยายามรักษาว่าขณะที่เราดำรงตำแหน่งสสอยู่ในนามพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเหลือเวลาอีกนิดเดียว
ครับ
เราต้องแสดง หน้าที่ที่เรามีอยู่นะให้เต็มที่จากเวลาที่เหลืออยู่เพื่อจะไม่มีความผิดหวังจาก คณะกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดพร้อมทั้งหัวหน้าพรรคในเมื่อเลือกเราเข้ามาเป็นสมาชิกพรรค เราก็ต้องการ ตั้งใจทำให้ดีที่สุดขนาดนั้นค่ะ